ก่อนเกมที่ความกดดันซ่อนอยู่ แมนยูไนเต็ดพบบอร์นมัธค่ำคืนนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังรอการตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเกมที่ไม่ง่าย แม้ชื่อชั้นจะเหนือกว่า ประเด็นแรกที่ต้องจับตา คือความฟิตของเบนยามิน เชสโกกองหน้าคนสำคัญที่ต้องลุ้นจนวินาทีสุดท้าย หลังมีอาการป่วยต่อเนื่องมาตลอดทั้งสัปดาห์ ถ้าเขาไม่พร้อมยูไนเต็ดจะขาดมิติในเกมรุกทันที เพราะนี่คือกองหน้าที่พักบอลได้ ดึงกองหลังออกจากตำแหน่ง และสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม ขณะที่แนวรับยังคงเป็นจุดที่แฟนบอลกังวล เมื่อ มัทไท เดลิก และแฮร์รี่ แม็กไกวร์ยังไม่สามารถลงสนามได้จากอาการบาดเจ็บ นั่นหมายความว่ายูไนเต็ดอาจต้องใช้แผงหลังชุดเดิม ที่ยังขาดความต่อเนื่อง และมีช่องว่างให้คู่แข่งโจมตี ฝั่งบอร์นมัธพวกเขาเดินทางมาด้วยความมั่นใจเงียบๆ ประเด็นสำคัญคือสภาพร่างกายของมากอ เซเนซีที่มีอาการตะคริวในเกมก่อน ทีมแพทย์ต้องบริหารความฟิตอย่างรอบคอบ เพราะเขาคือหัวใจเกมรับของทีม อย่างไรก็ตาม บอร์นมัธจะไม่มี เวนโก มิโลซาบเลวิตจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อย และลูวิส คุก ที่ยังติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้าย ซึ่งส่งผลต่อความดุดันในแดนกลางพอสมควร ถ้ามองที่สถิติ นี่คือสิ่งที่แฟนแมนยูไนเต็ดไม่อยากเห็นยูไนเต็ดไม่ชนะบอร์นมัธในลีกมาแล้ว 4 เกมติดต่อกัน เสมอ 2 แพ้ 2 มันไม่ใช่สถิติที่ดี และมันสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยา มากกว่าที่ตัวเลขบอกไว้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ฟอร์มภาพรวมของยูไนเต็ดไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หลายคนคิด พวกเขาแพ้แค่เกมเดียว จากเก้านัดหลังสุดในลีก นี่คือทีมที่อาจยังไม่สมบูรณ์ แต่เริ่มรู้วิธีเอาตัวรอดในเกมยาก เกมนี้จะไม่ใช่เรื่องของชื่อชั้น แต่เป็นเรื่องของสมาธิ การตัดสินใจ และความเฉียบคมในช่วงเวลาสำคัญ ถ้ายูไนเต็ดพลาดอีก คำถามจะไม่ใช่แค่เรื่อง 3 คะแนน แต่จะเป็นเรื่องทิศทางของทีม ส่วนบอร์นมัธพวกเขาไม่มีอะไรจะเสีย และนั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุด ก่อนเสียงนกหวีดแรกจะดังขึ้น นี่คือเกมที่แมนยูไนเต็ดต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาเรียนรู้จากอดีต หรือกำลังจะปล่อยให้สถิติเดิม ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอีกครั้ง ขอบคุณที่รับฟังการวิเคราะห์ก่อนเกม ถ้าคุณไม่อยากพลาดมุมมองฟุตบอล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วมารอดูกันว่า คืนนี้ใครจะเป็นฝ่ายกำหนดเรื่องราวของเกมนี้ ขอบคุณค่ะ